พี่ฮอตฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ เงิน6 ล้านบาทกำลังอยู่ในมือฉันเหรอ
หยด เป็นไรอ่ะ นี่หยดหยด
ยศฮัลโหล
เป็นไรเหรอฟ้าหน้าตาดูไม่สดชื่นเลยเมื่อคืนนอนดึกเหรอ
เปล่าหรอกแต่เมื่อคืนฉันฝันนะดิ
ฝันว่าอะไรอ่ะงวดนี้เห็นตัวไหนบ้างจ๊ะ
ฝันว่าเข้าไปในป่า แล้วในป่าก็มีเจดีย์แล้วแถวแถวเจดีย์ก็มีไข่ล้อมรอบเต็มไปหมด
ฝันอะไรเนี่ยตีเลขแต่1 ถึง 10เลยมั้ง
ตอนแรกก็เป็นเจดีย์เก่าๆธรรมดาแต่พอฉันหลับตาแล้วก็ยกมือไหว้นะพอลืมตาขึ้นมาก็กลายเป็นเจดีย์สีทองเลยอะแบบนี้ฉันจะถูกหวยปะวะ
เจดี
ฉันตีเลขไว้แล้ว807 8ก็ป่า0คือไข่7คือเจดีย์
ฝันเห็นขนาดเนี้ยสงสัยจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วมั้ง
รางวัลที่หนึ่งอะไรล่ะหวยออกวันนี้ไม่ใช่เหรอจะไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนทัน
ซื้อเลขใต้ดินไหมล่ะลอตเตอรี่น่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
ฉันเล่นใต้ดินไม่เป็นน่ะช่างเหอะฉันอาจจะมั่วฝันทีไรตีเลขไม่เคยถูกสักที
ดวงคนจะไม่ได้เงินล้านอะเนาะไปพักเที่ยงดีกว่านี่ก็เที่ยงแล้ว แป้งเอาไงดีอะเราเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเลยไปหาลูกค้าเลยไหมหรือว่าจะกลับเข้ามาออฟฟิศก่อน
อืมออกไปเลยก็ได้มั้งค่อยกลับไปอีกทีตอนเย็น
ค่ะบอส ตอนนี้เลยเหรอคะ ได้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปพบตอนนี้เลย ฉันต้องไปประชุมด่วนอะเคสนี้สำคัญ
แต่นี่มันเวลาพักนะเขาจะไม่ให้เธอไปกินข้าวกินปลาเลยเหรอ
บอสบอกว่าให้คนเตรียมไว้ให้แล้วให้ไปเข้าประชุมก่อนคงได้กินตอนเย็นล่ะ พวกเธอไปกันเลยต้องไปหาลูกค้าต่อไม่ใช่เหรอ
อืม งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ
ถ้าฉันประชุมเสร็จอะนะ ดูท่าพวกเธอกลับมาฉันก็ยังไม่ได้ออกมาหรอก
อืม
ลูกค้ารายเนี้ยไม่รู้ว่าจะเสนองานผ่านหรือเปล่าดูท่าจะเข้มงวดน่าดูอะ
ฉันก็ลุ้นเหมือนกันแต่ก็ขอให้ผ่านเถอะเดือนนี้นะช็อตไม่ไหวเลยอะ
ลอตเตอรี่ไหมจ้า ลอตเตอรี่มาแล้วจ้ารางวัลจ้า ลอตเตอรี่ไหมจ้าหนู วันนี้รวยๆช่วยป้าซื้อหน่อยนะ
ไม่เอาค่ะป้า
เออฟ้ามันอยากได้ลอตเตอรี่นี่เลขอะไรนะ
ฉันคิดแป๊บ8อะไรวะ807ป่ะ
เฮ้ย มีว่ะ ตรงเป๊ะเลย
ก็เอาไปเลยแล้วกันใบเนี้ย
ใบสุดท้ายพอดีเลยหนู โชคดีนะจ๊ะ
เออ ลองถามฟ้าดูไหม ว่าใช่807หรือเปล่า เดี๋ยวซื้อให้ผิดอีกอ่ะ
เออ จริงด้วย ฉันก็ลืมนึกไป
ฮัลโหลว่าไงแก
ฉันเจอคนขายลอตเตอรี่ด้วย เอาไหมอ่ะ เลข807ที่เธอจะซื้ออ่ะ
มีเลขนี้เหรอ
เออ ใช่ สรุปแล้วเลขเธอ807ใช่ปะ
ใช่ เอามาเลย เอาให้ฉันใบหนึ่งนะ
โอเค จ้ะ งั้นเอาใบนี้ละค่ะ
80 บาทจ้า
เฮ้ย ฉันลืมกระเป๋าอ่ะ สงสัยจะตั้งที่โต๊ะทำงานแน่เลย
อีกแล้วนะ ขี้ลืมจังเลยนะหยด ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันออกให้ก่อน
นี่ค่ะ ขอบใจนะหนู อ่ะ เฮงๆรวยๆนะ
ค่ะ
โห กว่าจะไปพบลูกค้าเสร็จ คงถึงเวลาตรวจลอตเตอรี่พอดี
นั่นสิ ต้องกลับออฟฟิศอีก แค่คิดก็หมดแรงแล้ว
งั้นฉันเก็บไว้ก่อนแล้วกัน กลับออฟฟิศไปค่อยให้ฟ้า พักก่อนดีกว่าแป้ง ฉันเปื่อยอะยังไม่อยากกลับออฟฟิศ
เออ ฉันก็เหมือนกันน่ะ อยากกลับบ้านน่ะ
แต่ฉันนี่สิ ลืมกระเป๋าไว้ออฟฟิศ กลับไปเอาเป็นเพื่อนหน่อยนะ
งั้นเข้าไปตอนใกล้เลิกงานแล้วกัน ขี้เกียจทำงานอ่ะ
หมดพลังว่ะ เจอลูกค้าแบบนี้ เดี๋ยวเอานั่น เดี๋ยวเอานี่ ตามไม่ทันอะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ อยากให้วันศุกร์เร็วๆจัง
ว่าไงฟ้า
พวกเธอจะกลับมาออฟฟิศหรือยัง
ฉันว่าจะเข้าออฟฟิศตอน5 โมงอะ รอเลิกพร้อมแกเลย
เออ หยด มันได้เวลาหวยออกแล้วอะได้ซื้อลอตเตอรี่มาให้ฉันไหม
ซื้อมาสิ จะลืมได้ไงล่ะ
ใจร้อนนะเนี่ยฟ้า
แล้วมีเลขอะไรบ้างฉันจะได้ไปตรวจ
แป๊บหนึ่งนะ
หยด บอกเลขมา
361 807
361
07จ้า 07
807โอเค
ฮัลโหลฟ้า ฮัลโหล ทำไมเงียบไปเนี่ย ยังอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย ฟ้ากรี๊ดทำไมเนี่ย เป็นไรเปล่า
พี่ฮอนฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ เงิน6 ล้านบาทกำลังอยู่ในมือฉันเหรอ
หยด เป็นไรอ่ะ เฮ้ยหยดหยด
ยศฮัลโหล
ฟ้า ฉันซื้อเลขให้แกผิดตัวว่ะ
หมายความว่าไงอะผิดตรงไหน
คือฉันซื้อ870
โกหก เมื่อกี้เธอบอกฉันมาตั้ง6ตัวฉันบอกสลับตัวท้ายเป็น870เธอบอกต้อง2รอบว่าเป็น807
เธอเข้าใจผิดแล้วฉันซื้อผิดตัวจริงๆ
นี่เธอคิดจะขโมยเหรอเอาคืนมาเลยนะจะเอาไปเพราะฉันถูกรางวัลที่1ใช่ไหม
รางวัลที่หนึ่งเหรอวะ เงินล้านอยู่ตรงหน้าฉันนี่
มันเป็นของฉันเพราะตอนนี้ลอตเตอรี่มันอยู่ในมือฉันนี่
มันเป็นเลขของฉันเธอจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
จะเป็นของเธอได้ไงก็ตอนนี้มันอยู่ในมือฉันอะ
หยดกลับมาออฟฟิศเอาลอตเตอรี่มาคืนฉันเดี๋ยวนี้
ให้ก็โง่แล้วดิเงินตั้ง6 ล้าน
เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะมันเป็นของฉัน
ของฉันเพราะมันอยู่กับฉันไง
แต่เลขนั้นมันเป็นของฉันฉันเป็นคนบอกให้ซื้อเลขนี้เอาคืนมานะ
ไม่ยังไงฉันก็ไม่ให้
ไอ้ชั่วไอ้ทรยศคิดจะหักหลังฉันหรือไง
แล้วฉันทำผิดตรงไหน
ยศ เอาลอตเตอรี่ฉันคืนมานะไอ้เพื่อนชั่ว
6 ล้านแลกกับการเลิกคบเธอฉันยอม
เอาคืนมานะไม่งั้นฉันจะฟ้อง
จะฟ้องอะไรมีหลักฐานเหรอว่าเป็นของเธออะ
ไม่รวยตอนนี้ แล้วจะรวยตอนไหน ใบนี้ฉันก็จ่ายนี่หว่า
ทำอะไรอ่ะเอาลอตเตอรี่ฉันคืนมานะ
ใบเนี้ยมันเป็นของฉัน
เอาคืนมานี่มันของฉันต่างหาก
ได้ไงอ่ะใบเนี้ยฉันเป็นคนจ่ายเอง
ก็ฉันเป็นคนบอกให้ซื้อมันก็ต้องเป็นของฉันสิ
ถ้าฉันไม่จ่ายตังค์ลอตเตอรี่ใบเนี้ยคงไม่อยู่ตรงนี้หรอก
นี่จะมาโกงกันหน้าด้านๆแบบนี้เลยเหรอแป้ง
โกงอะไรใบเนี้ยฉันซื้อเธอนั่นแหละคิดจะเอาไปหน้าด้านๆ
แบบนี้มันได้ไงวะ เอามานี่เลยนะ
ฉันเป็นคนจ่ายตังค์มันต้องเป็นของฉัน
เอามานี่นะ นี่นะ นี่ของฉันนี่ตบแล้วเหรอ
แกก็นี้ เซ็งเลยออกมาได้ยังไงเมื่อไหร่จะรวยว่า88เนี่ย อ้าวนี่หนูสองคนที่ซื้อหวยกับป้านี่
ใช่ค่ะแล้วป้าว่าอะไรนะคะ88นี่ออกล่างเหรอ
ล่างอะไรล่ะบนสิรางวัลที่หนึ่งน่ะ
ฮัลโหลฟ้า นี่เธอตรวจหวยที่ไหน
เออว่ะ ฉันตรวจผิดงวด ลืมเปลี่ยนวันที่อ่ะ อันนี้มันเมื่อของ2 เดือนก่อน
งวดนี้ใบนี้ไม่ถูก ลอตเตอรี่ใบนี้ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
วันนี้มันยังไงกันนะ ไม่เห็นเจียวจ้าวกันเลย วันนี้พวกเธอแยกกันกลับเหรอ ปกติเห็นกลับด้วยกันนี่ อะไรวะ วันนี้ไม่มีคนคุยด้วยเลย
เฮ้ย ไม่เชื่อเลยฮะ ลอตเตอรี่ที่ตรวจรางวัลผิดแค่ใบเดียว จะทำให้ฉันได้เห็นสันดานธาตุแท้ของมนุษย์ออกมาได้มากขนาดนี้ โอ้ย รู้ซึ้งเลย แต่ก็ยังดีที่ฉันไม่ต้องจ่ายเงิน80 บาทของงวดนี้ โอ้ย เอาไว้ซื้องวดหน้าแล้วกันเนาะ ต่อไปก็ไม่ต้องฝากใครซื้อดีกว่า โอ้ย